แล้วเบิ่งสตรอเบอรี่ฝรั่งพี่น้อง มาช็อปมื้อนี้มาช็อป อันนี้มาจากประเทศเอสปาญ อันนี้เอสปาญ อันนี้ฝรั่งเศส 1 กิโล 14 ยูโรพี่น้อง นี่ฝรั่งเศส อันนี้แบบนี้แซ่บนี่ 14 ยูโร 80 แบบนี้แซ่บ เดี๋ยวสิเอาแบบนี้แหละ อันนี้เท่าใด อันนี้กล่องละ 6 ยูโร 7 ยูโรนี่ มันเพิ่งออกพี่น้อง อ๋อ อันนี้แม็กจี้อ่ะ เพื่อนราตรีเบิ่งอยู่กองไฟ มาจากมาฮอก มาช็อปพี่น้อง มาหาบักหุ่ง บ่มีบักหุ่งเลยได้ตะไคร้ ได้ตะไคร้ ไม่มีบักหุ่ง อันนี้หมากบลูเบอร์รี่ นี่ได้ตะไคร้แล้วก็ได้ ขาดบ่ได้นี่ น้ำองุ่นเน่า นี่ได้ตะไคร้ มาอีกแล้วพี่น้อง มาอีกแล้ว ได้ซี้น ได้กับ ข้อยจะไปเฮ็ดหม่ำ จะไปทำหม่ำนะพี่น้องจ๋า หม่ำเมืองพล หม่ำใหญ่ หม่ำยาว อันนี้บักม่วง อ๋อ บักม่วง อันนี้เท่าใดนี่ มะม่วง บักม่วงคือบ้านเฮาตัวนี้แม่ บักม่วงสุกเอาตรง มาจากเปรู โลละ 9 ยูโร 80 โอ้ บักหุ่ง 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 คือน้อยๆ แต่พับพายใกล้ๆ โอ้ย เหี่ยว เอา อันนี้จากบราซิล ไก่ลง อันนี้บราซิล บราซิลบ่แพงพี่น้อง Ça a l'air bon, hein.
Là, elle est bonne.
Ah, d'accord. Le kilo, c'est
Là, non, pas trop, celle-là, oui. Celle-là, elle est meilleure.
D'accord, le kilo, c'est de 80, c'est ça? Oh, 9,80, je pense. Ou en bas.
12,80.
Mais c'est celui-là sauvage, 12,80.
Ah, voilà, c'est 9,80.
Voilà, non, c'est moins cher. Bon, je vais
Celle-là, elle est à 3,99.
Ah, celui-là, c'est moins cher.
Oui, mais elle est pas bonne.
D'accord, merci. เนี่ยพี่น้อง อันนี้โลละ 9,80 ข้อยสิเอา แต่ว่าข้อยได้บักหุ่งแล้วนี่ อันนี้โลละ 12 บักหุ่ง บักม่วงบ้านเฮาโลละ 12,80 โอ้ ไปเบิ่งบักนัด ได้แล้วบักหุ่งหน่วยหนึ่ง ผักไผ่แหม โอ้ย หน่วยน้อยแท้ เพื่อนละตีเบิ่งเหลือหน่วยเดียว เดี๋ยวข้อยเอาใส่ถุง อันนี้กีวี นี่เอื้อยขาว เอื้อยขาวซื้อ เจ้าซื้ออยู่นี่บ่เอื้อยขาว โลละ 4 ยูโร นี่บักนัด แซ่บ อันนี้ก็แซ่บ พาพี่น้องไปเบิ่งผักวันนี้ กระเจี๊ยบพี่น้อง กอมโบ กระเจี๊ยบ ข้อยสิเอากระเจี๊ยบ มันอันนี้บักถั่ว บักถั่ว อันนี้บักถั่วนี่ก็ตำแซ่บเด้นี่ เพื่อนได้ตีเฮาเอาไปตำ อัน ผู้บ่าวมาหาอีกแล้วพี่น้อง <laughs> ผู้บ่าวมาหาอีกแล้วพี่น้องจ๋า ผู้บ่าวลาวสิสั่งบักหุ่งให้ข่อย บักพริกให้ข่อย ลาวว่าตอนนี้บักพริกบ่ทันได้ออกพะนะ บัดนี้ข่อยเลยว่าอาทิตย์หน้าข่อยสิไปอัน โอ้ย มือเดียวพี่น้องจ๋า มือเดียว เดี๋ยวข่อยเรียกกันเด้อ ถ่ายเอากัน บักกระเจี๊ยบ กลมบาบา บักกูดพี่น้อง กลมบาบา บ่กลมยัง
Comme quoi,
อินโด กลมบาบา 12 ยูโร 80 บักกูด พี่น้อง คือน้อยแท้ อ๋อ อันนี้ citron caviar บักนาวไข่ปลาพี่น้องจ๋า บักนาวไข่ปลา อันนี้ก็มี บักนาว บักกูด อันนี้บักนาวสี บักนาวสีก็มี ปะ อันนี้แซ่บเวยยังแซ่บเลยพี่น้อง กินกับสลัด เอาไปสองอัน พี่ฮานมักหลาย นี่ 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 แม่ดอง ผักไก่หอมฝรั่ง นี่เอาสองกำ Tu prends aussi ça ผักชีลาวพี่น้อง ผักชีลาวกำละหนึ่ง เอาสามวิ เอาผักชีลาวสามกำ ไปฝากเพื่อน เอาบ่เพื่อน สามกำ ปั๊บ มาน่ะ ขัว ผักชีจีน herbe frais en pot อ๋อ d'accord อันนี้ผักชีจีนพี่น้องจ๋า เอาสองกำผักชีจีน งาม Oh, c'est ça, chéri, en pot.
Ouais.
Ah, ça, c'est quoi ça? คือเอาไปปลูกใช่ปะ
Ouais, c'est un certain thym, je crois.
C'est beau. Oh, c'est ça, chéri. Je pense. อันนี้ basilic โอ้ อันนี้ผักชีจีน เดี๋ยว je prends ça. โอ้ นี่ได้คือซะ เห็นบ่พี่น้อง อันนี้กระเทียมสด นี่เล็กกะซะ Chéri, je prends ça. 3 euros le 3 ยูโร เออ หอม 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 อย่าไปสอบ อ๋อ Pourquoi y a pas menthe คือผักอีทาคือบ่มีเนาะ บัดนี้
Il n'y a pas quoi?
Menthe เอาสองกำ เอาพ่อ พี่หานกำลังตีถง เอาตีถงพ่อ พ่อตีถง ยัง <laughs> พ่อจะต้องว่า <laughs> บอกให้ตีถง เออ อันนี้กะหล่ำม่วง งามเนาะพี่น้อง นี่ ผัก มีแต่ผักงามๆ ของไก่ดีๆ โอ้ มีพอผักซอย สดๆ อันนี้ผักไข่ทรงเนาะ Watercress watercress
Un peu quoi?
ของซะ สลัด สลัดสดๆ Ça va comme ça, chérie? Oh, prends, il y a deux choses, hein, il y a l'autre aussi là.
Attends, attends, attends de
Ah.
C'est celle que tu préfères, attends de Attends, ça, c'est peut-être regarde, pas mal.
Ouais, ils sont magnifiques, hein.
Laquelle tu préfères encore?
Ouais, c'est toi qui mange, toi t'aimes bien ça, prends ça alors. ห่อเมี่ยงปลาเนาะพี่น้องเนาะ
C'est mieux, c'est mieux,
Ouais.
Regarde, ça va.
งามงามพี่น้อง
Tu mets de combien je prends autant?
พี่น้อง อันนี้แซ่บแซ่บ อันเจดี บรอกโคลีเจดี เห็นบ่ งามงามพี่น้องจ๋า เมลานีมักมัก ลองเบิ่งเด้อพี่น้อง อันละ 2.50 บ่แพง อันนี้เดี๋ยวอันนี้ 2.50 อันนี้ผักซอย เห็นบ่พี่น้อง ผักซอย งามงาม อันนี้พุ้นน่ะ สะออน เห็นบ่ อันนี้ก็ไปเบิ่ง อันนี้บ่แซ่บปานใด บรอกโคลีนี่ อันนี้กะหล่ำบ้านเฮา โอ้ กะหล่ำม่วง กะหล่ำม่วง บ่ใจเบิ่งกะหล่ำม่วงงามบ่ อันนี้บ่แข็ง ของบ้านเฮาบ่แข็ง อุ้ย สะออน เออ พี่น้องเบิ่งเห็ด เห็ดเผิ้งหวาน กระป๋อง กระป๋องละ 4 ยูโรกว่า อันว่าอันนี้เห็ดมันปู โอ้ย เห็ดเผิ้งหวานน้อย มินิ เอ้ย เห็ดเผิ้งหวาน เห็ดเผิ้งหวาน อันนี้แห้งพี่น้อง เห็นบ่ ข่อยตากแห้ง โอ้ อันนี้พันธุ์แห้ง พ่อ Viens voir chez des champignons. ไปเอาไก่เซเช่ อันนี้มอรีอ่ะพี่น้อง มีซุแนว บ้านมอรีก็ 10 ยูโร อันนี้เห็ดเผิ้งแห้ง นี่ เห็นปะ เห็ดเผิ้งแห้งพี่ไหม เพิ่นละจี แบบแห้ง เห็นบ่ ฝรั่งก็กินได้พี่น้อง แต่ว่าเขาซื้อเอา อันนี้แบบเห็ดรวม กระปุกรวม อันนี้เห็ดเผิ้ง